มาเลยครับฮาฟี วู้ เอาเว้ยเว้ยสับก่อนเลยดิ นี่เนี่ย เอาสิครับสุดรออุ้ยอุ้ยโดนเขาเบา ได้อยู่ได้อยู่ เลือดเราเหลือแปดสิบสี่ นี่เนี่ย โอ้มีสี่ตัว <laughs> มีสี่ตัวเลยคนดูอื้อไอตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันเป็นพวกตัวนอนโอเคล่วงมาแล้ว ยาววู้ นี่มันด่านอะไรกันเนี่ยนี่มัน WarZ DayZ ใน Roblox หรือเปล่านะเนี่ย Aftermath เนี่ยเอาดิคนดูมาเราจะมาเล่นกันแบบ no ตรึง no god เลยดีกว่านะเออใน map Aftermath นะท่านผู้ชมนะ <laughs> Let's go boy Aftermath ใน Roblox หรอ no ตรึง no god นะเนี่ยไป let's go ลุยครับ วู้ มาเว้ยมาเว้ยมาดิมาดิคนดูลงเนี่ยครับ spawn เลยครับลง spawn spawn นี่อุ้ยภาพสวยจะ ทำไมมันดูเหล็กๆนะครับรูปแบบการเล่นนี้ก็จะเหมือนหน้าเกม WarZ DayZ เลยนะท่านผู้ชมนะนี่เลขสี่อ๋อเปิดเปิดไฟฉายกดอะไรอ่ะ อ๋อกดตัว F นะท่านผู้ชมนะเออบนมือถือก็เล่นได้นะครับตอนนี้ map เริ่มมืดแล้วนะเนี่ยเราต้องสู้กับซอมบี้นะท่านผู้ชมนะ โอ้ในนี้มีของ search ก่อนนะครับ search แบนโอ้อุ้ยโอ้โหรูปแบบแบบใช่เลยอ่ะคนดูนะนี่ นึกว่าแบบเล่นอ่าเจ้าตัวเกมอันนี้เลยนะคนดูนะเขาเรียกว่าอะไรนะ WarZ DayZ นะท่านผู้ชมนะเออ เฮ้ยเอาเราทิ้ง เดี๋ยวเราใช้ไฟฉายมันก่อน equip ก่อนโอเคกดใช้ไฟฉายก่อนนะครับ อ่าเลขสี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะกดอะไรออกวะกด Tab โอเค โอเคเปิดไฟฉายอย่างนี้ค้นหาของก่อนนะฮะอ่านี่น่าจะเป็นของนะครับ โอเคกดเข้ามาได้นะครับ เฮ้ยน้ำมัน เก็บไปได้น้ำมัน นี่คืออะไรอะเทปหรอโอเค รถโอ เอส ยู วี โอ้นี่กางเกงโนตรึงนี่มา <laughs> ใส่กางเกงมันนะครับน้องๆนี่เรากำลังเดินสำรวจภายในบ้านก่อนนะท่านผู้ชมนะแต่ระวังคนด้วยนะอาจจะมีคนอยู่ในบ้านด้วยนะครับเนาะเก็บกระสุนปืนก่อนหาหาปืนก่อนนะไม่มี Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมเปิดให้เติมแล้วเกม Call of Duty Warzone Mobile ในราคาประหยัดและถูกสุดๆ แอดไลน์ Richman Shop X อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะหรือจะเติมเกมอื่นๆในเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการบัตรเติมเกมคุ้มๆรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีพร้อมบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึงสิบเดือนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเติมถูกเติมง่ายเติมไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ไม่รู้มีปืนไหมเนี่ยคนดูโอ้กระเป๋าเราเริ่มเต็มแล้วนะท่านผู้ชมนะอืม โอเคเราปิดบ้านไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะ นี่คืออะไรอ่ะสูตรอ๋อใส่เสื้อนะท่านผู้ชมนะ เอออันนี้ weapon kit นี่หว่า เราเก็บมาได้ไหมเนี่ยตรงนี้ไม่น่าได้คนดูมันเต็มพอดี โอเค เดี๋ยวกด Tab ดูก่อนนี้ U อ๋อ crafting เราสามารถ craft ของได้นะกดกดตัว U บนคีย์บอร์ดนะฮะท่านผู้ชมแล้วมือถือนี่น่าจะมีปุ่มให้ให้นั่นอยู่นะอันนี้ต้องใช้อ๋อโอเคแต่แล้วปืนก็ต้องใช้อ่ามันจะมีการ์ดพวกนี้นะการ์ดสร้างปืนเลยนะ อ๋อเขาเรียกว่านั่นนะเดี๋ยวผมดูก่อนนะครับมัน craft กระเป๋ายังไงเนาะ เอ่อ clothes เพิ่มพื้นที่การเก็บ กระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับ food เอ๊ะไม่มีเลยนะคนดูแสดงว่าของเราต้องไปหาเดินเก็บเอานะเนี่ยใช่ไหม อ่าโอเคไม่เป็นไร นะครับอาวุธเราใส่ช่องอื่นได้ไหม โอเคไม่เป็นไรครับ ใช้ไฟฉายตีได้อยู่แต่นี่มันเริ่มมืดไงเราต้องอันนี้ก่อน หาของก่อน กูดบอย กางเกงโนตึงครับไป นะนี่มัน Roblox แนว DayZ WarZ เล่นกับคนเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะเกมนี้นะท่านผู้ชม โอ้หาของก่อนเลยนะอู้นี่ bandage ยานะฮะท่านผู้ชมนะอ่าผมโยนไอ้เจ้าตัวถังน้ำมันทิ้งก่อนดีกว่านะอย่างนี้ drop ก่อน drop the weapon โอเคเดินหาก่อนนะครับน้องๆว้าว หล่อเทเลท่อไปเลยครับพี่ หาของ <laughs> ทั้งวันนะบอกเลยวันนี้โอ้นี่ใส่ชุดนี่อ้าวอันไหนดีกว่ากันนี่ ใส่ชุดสูทดีกว่านะคนดูนะชุดสูทแม่งโนตึงกว่า อ่ะ หากระเป๋านะครับ วันนี้กางเกงไม่เอาครับมันไม่ตึงนี่เริ่มเช้าแล้วนะคนดูนะ โอเค ในบ้านไม่น่าจะมีอะไรนะของเนี่ยไม่มีแทบไม่มีอะไรเลย อาวงอาวุธนี่ไม่มีนะต้องไปหาคราฟเอานะครับ โอเคโอ้ยมีแต่ของไร้สาระคนดูดูดิ ไปดีกว่า ไฟฉาย เปลี่ยนก่อนเลย ปั๊บใส่อันนี้ก่อน มาเอามีดไปเหลาชั่ว อุ้ยอาหารอันนี้ใช่ไหมนี่ไงเก็บอาหารมาก่อนนะครับหาผมหากระเป๋าอยู่นะท่านผู้ชมนะ กระเป๋านี้แทบไม่มีเลยนะนี่แถวนี้ โอ้นี่อาหารเก็บไว้ก่อนนะครับคนดู มันจะมีเกรดอาหารเลยนะท่านผู้ชมนะเกรดเลือดเกรดอาหารอะไรพวกนี้นี่โทนิกสแลบไม่เอาครับ อาหารเก็บมาครับสวย โอ้เหมือนโดนค้นหาไปเยอะแล้วเนี่ยแถวนี้นะ อืม มีแต่อาหารนะโซนนี้ โอเคไป ไปดีกว่าเรา อันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยกด M ดูเมืองได้นะ อ่าเราอยู่จุดไหนนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อแสดงว่า ตรงนี้น่าจะเป็น เมืองที่เราจะไปนะครับผมสามารถเอ่อ whitelist ได้กดตัว J ใช่ไหม whitelist ไม่ใช่อันนี้ with view แท็บ M push to talk flashlight F view โอเคอ่ะทีนี้ผมจะไปเมืองนิวเคลียร์ตรงนู้นนะ เฮ้ยเราสามารถตัดต้นไม้ได้ด้วยเหรออุ้ยตัดต้นไม้ได้อยู่นะคนดูใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ไป เฮ้ยมีซอมบี้มาคนดูว่าแต่เฮล นี่ไงซอมบี้ อ้าวเฉือนก่อนเลยซอมบี้นี่นี่ล่วง drop อะไรไหมซอมบี้ไม่ drop คนดูโอเคไม่เป็นไร เราจะไปเมืองตรงนู้นนะครับ เราเดินไปดูทีละบ้านก่อนนะ ฝั่งขวานี่มันจะบอกนะครับในส่วนของอ่าน้ำกับอาหารแล้วก็เลือดเรานะแล้วก็เอ่อพลังงานนะท่านผู้ชมนะพลังงานในที่นี้คือเราจะได้ก็ต่อเมื่อมันเป็น stamina เรานะท่านผู้ชมนะอืม อุ้ยอันนี้โต๊ะครับ เอเราต้องหาครับพวกอาวุธอะไรพวกนี้ด้วยแหละแต่ผมคิดว่าน่าจะหาเก็บเอาก็ได้นะ อ่านี่ยาโอเคเก็บยามาไว้ก่อนนะครับยานี่จะเป็นต้องใช้นะคุณดูนะผมเอายามาใส่ quick select ช่องตรงนี้ก่อน นี่อาหาร เฮ้ยนี่ไงลูกกระสุนเก้ามม โอเคผมกินอาหารก่อนนะครับ โว้ยังกับ Escape from Tarkov อ่าไม่มีที่ drop เดี๋ยวกด Q drop โอเค อ่ากระสุนปืนนะเมื่อกี้นี้ แต่เราไม่มีปืนนะเนี่ย ทำไงดี ไม่เป็นไรครับเราจะเดินหาไปเรื่อยๆ หาของไปเรื่อยๆที่จริงเราไปหาตามเมืองใหญ่นั้นก็ได้นะ เออโอ้นี่เสื้อเกาะแมวมันไม่เท่ มันไม่หล่อเท่เลย อ๋อเรากดตัว V ได้โอเคเพื่อเปลี่ยนมุมมองนะท่านผู้ชมนะอ่า very good good boy โอเค นี่โปเตโต้ผมทิ้งก่อนดีกว่า พวกอาหารพวกนี้ผมจะทิ้งให้หมดผมจะเก็บมาแต่ยา ยากับอาวุธ เฮ้ยนี่มันกล่องปืน อ้าวเกต แต่กระเป๋าเราไม่มีเราจะคราฟกระเป๋ายังไงวะคนดู ใส่เสื้อได้ด้วยนะ เกมมันจะบอก เอฟ พี เอส ด้วยนะครับบอกวงบอกปิงอะไรพวกนี้ด้วยนะ Warm Energy อ่ะไปเรา ไม่น่าจะมีปืนนะแถวนี้นะผมคิดว่านะฮะ แต่เมื่อกี้นี่มันปิดกล่องอะไรวะ เกตลูกสอง อันนี้ repair kit โอเค มันเอาไว้แบบเอาไว้แบบทำปืนกับซ่อมปืนได้ด้วยนะ ไปผมจะไปข้างนอกครับไปที่เมืองนิวเคลียร์กันนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เว้ย WarZ DayZ ใน Roblox โคตรตึงโคตร god คนดูแล้วกด V เพื่อเข้าโหมดอ่า เอฟ พี เอส ได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เข้าโหมดอ่า ที ที พี ได้นะครับ เอฟ ที พี อ่า พี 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 เฮ้ยมีซอมบี้สองตัวว่ะตรงนั้นใช่ไหมใส่เลยดิ น่าอย่าเกิดแต่เปิดพิษโคลน สับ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  สับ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 นี่ซอมบี้ไม่ได้กินครับบอกเลยเอาเว้ยเว้ยโอ้มีอีกครับคนดู อื้ออื้อจากซอมบี้ บายแกเยโร่เอาดิ ล่วงครับนี่แน่นี่แน่ มันทำไมมันไม่ drop ของนะคนดูนะงงเหมือนกัน อ่าติดสถานะ combat อยู่นะครับตอนนี้ โอ้บ้านนี้ติดโซลาร์เซลล์ด้วยโคตรตึง ปืนอยู่ไหนนะ ผมหากระเป๋าอ่ะคนดู มีกระสุนลูกซองหากคุณกำลังสนใจหาเว็บเติมเกมราคาถูกอยู่แล้วก็นี่เลย Richman Shop เว็บผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ราคาถูก การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามถึง สี่แสน คน มีเกมมากมายให้ได้เลือกเติมเช่น Roblox Free Fire พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Call of Duty Mobile Call of Duty Warzone Diablo Immortal Valorant Age Racer Sausage Man Overwatch Genshin Impact LOL Identity V Ragnarok Mobile บัตรกำนัลและบัตรเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเกมแบบคุ้มๆสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง นึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม หากใครไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นเติมเกมดีๆ ไปติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop หรือ Facebook Richman Shop Line at Richman Shop ถ้าอยากเติมเกมคุ้มๆราคาถูกนึกถึง Richman Shop ลองตรงนี้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดดูก่อนนะครับผมปิดบ้านก่อนนะครับ เดี๋ยวเผื่อแบบมีซอมบี้หลุดเข้ามานะ หรือว่ามีคนนะครับ เอ นี่ squad นะ เราเชิญเพื่อนมาได้นะครับ อืม อ่า สร้างอาวุธยังไงนะนี่ อันนี้ใช้อะไร metal slab ต้องไปหาเก็บของนะ ผมคิดว่าเกมนี้ควรต้องต้องเก็บของมามาฟงมาฟาร์มนะเนี่ย เนาะ โอเค ผมจะไปเมืองใหญ่นะ แต่ผมติดติดฟาร์มว่ะเฮ้ย ของไม่เจอเลยอ่ะ อยากได้กระเป๋าว่าทำยังไงอ่ะครับยังไงอ่ะ ซิงจะ ping location โอเค อ๋อ เราสามารถ mark ได้อะโดยกดปุ่ม Z นะ จะเป็นการ mark นะครับ ไปเดินดูรอบๆก่อนนะ อาจจะมีของอะไรอยู่แถวนี้ก็เป็นได้นะท่านผู้ชมนะ อาจจะมีคนก็ได้ <laughs> เอากด C เป็นหมอบลงมาหน่อย โอ้ Aftermath โนตึงว่ะ โอ้ซอมบี้เต็มเลยนะฮะ แต่ผมไม่จัดการซอมบี้ไปก็เท่าเดิมอ่ะ เพราะว่าของมันไม่ drop นะฮะ ก็ไม่ไม่ควรนะครับ อันนี้มันหมู่บ้านคอนเทนเนอร์นะครับ น้องๆ เดินสำรวจดูก่อน อืม ไม่มีของอะไรเลยเว้ยโคตรเหงาเลย อืมซอมบี้เต็มเลยนะฮะ ตรงนั้น เอ เป็นเกมแนวฟาร์มนะอันนี้ ขนมปังไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา โอเคกระสุน ไป โอเค เอ้ย ไม่มีอะไรเลยนะแถวนี้นะ ไปไปไป อืม โล่งโจ้งแถวนี้ไม่มีปืนนะผมพยายามหาปืนอยู่นะครับน้องๆมันมีแต่ชุดน่ะแถวเนี้ยโอ้โห เฮ้ยนี่กระเป๋าโคตรตึงเจอแล้ว ได้กระเป๋ามาแล้วโอ้ชุดใหญ่กว่าเดิมด้วยเอาดิเปลี่ยนเลยครับอย่างนี้ บอกเลย ใส่เสื้อแดงก่อนแป๊บนึง ใส่เสื้อเขียวไหมโอ้ใส่เสื้อแดงดีกว่านะคนดูนะผมว่า equip เลยอันนี้เสื้อแดงกับกางเกงดำ กางเกงเทา ฮ่าฮ่า นี่มันต้องอย่างนี้ อย่าง <laughs> ก็ฟอร์ดไน เก็บของเก็บของเก็บของ สวย อันนี้อะไรอ่ะเสื้ออีกแล้ว ดูก่อนนะ อ๋อนี่ยานะครับเก็บเก็บเก็บทิก อ้าวเปิดไม่ได้ โอเค อืม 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 โอเคไป เฮ้ยตรงนู้นมีซอมบี้เต็มเลยมันทำอะไรกันอยู่วะคนดูไม่เข้าไปยุ่งดีกว่านะคนดูเดี๋ยวเราตุย เริ่มจะค่ำแล้วครับเราต้องรีบแบบฟาร์มหาของก่อนนะเนี่ยซอมบี้เต็มเลยครับตรงนู้นอ่ะเอาสักหน่อยดีไหมมันมีกี่ตัววะ เออเรานับจากสายตาแล้วมีประมาณสามคนดูได้อยู่อย่างเงี้ย มาดิหาฟรี มาเลยครับหาฟรีวู้ เอาเว้ยเว้ยสับก่อนเลยดิ นี่เนี่ย เอาสิครับสุดรออุ้ยอุ้ยโดนเขาบอก ได้อยู่ได้อยู่ เลือดเราเหลือแปดสิบสี่ นี่เนี่ย โอ้มีสี่ตัว <laughs> มีสี่ตัวเลยคนดูอื้อไอตัวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่มันเป็นพวกตัวนอนโอเคล่วงมาแล้ว เออเราต้องใช้ยาซะหน่อยนะนี่คนดูเราจะตุยนะจริงๆอ่าพันลำดา เดี๋ยวเอาช่องยาไว้ตรงนี้ก่อนครับไว้เลขห้านะ พันลำแบบโอเค มันขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่ง โอเคได้อยู่ เฮ้ย ไม่มีของเลยเหรอแถวเนี้ย อ้าวกดผิด อ๋ออ๋อนี่ไม่มีระบบ shop อยู่นี่นาคนดู กดดูได้นะอ๋ออันนี้น่าจะเป็นเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า Robux อันนี้ฟรีคืออะไรอ่ะ อ๋อชุด equipment อ๋อเป็นแบบว่าปืนอะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะนี่มันจะมีเขียนบอกอยู่นะครับพวกปืน หนึ่งร้อย Robux โอเค เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เรามาศึกษาระบบก่อนนะท่านผู้ชมนะนี่เราก็ฟาร์มหาของในแถวนี้ชิวๆตึงๆได้เลยนะคนดู เอมีระบบอาหารด้วยนะเกมนี้ อืม เก็บมาก่อนนะครับอุ้ยนี่ใบอะไร ticket พวกนี้คือเอาไว้แบบ ตั๋วพวกนี้เอาไว้แบบทำพวกอาวุธได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะบางอย่างนะครับที่มันมีนะ อันนี้เราไม่มี ไม่มีอันนี้เลยคนดูไม่มีอาวุธเลยนะมีแค่มีดอิโต้กลางๆหนึ่งอันนะครับที่ใกล้พังแล้ว <laughs> โอเค เก็บกระสุนมาไว้ก่อน อืมกระสุน เจล เจลหล่อลื่นหรือเปล่าโอ้นี่ก็นี่กระเป๋ามาอีกนะครับเก็บกระเป๋ามาไหม ฟาร์มฟาร์มระบบฟาร์มโนตึง โอเค อ๋อฮะอันนี้อะไรอะ อ๋อ bandage โอเคเก็บเก็บเก็บ อ่าลงไปข้างล่างก่อนละกันเดี๋ยวตรุยเย่ ปิดประตูนะครับ เอาเปิดประตูสิพูดผิด โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Roblox นั้นใน map อ่า Aftermath นะท่านผู้ชมนะก็ไปอ่าลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับใน map นี้ใน map นี้นะท่านผู้ชมเป็น map แบบ DayZ WarZ นะเอาชีวิตรอดจากโลกที่มีแต่ซอมบี้แล้วก็มีแต่ผู้คนบ้าคลั่งนะท่านผู้ชมนะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับเป็นแนว DayZ WarZ เลยนะท่านผู้ชมนะเออสนุกนะครับคนดูมาโหลดมาได้นะมันเป็น map ฟรีนะท่านผู้ชมนะเออแต่ว่าผมไม่รู้มันฟรีตลอดไหมนะอันนี้ต้องเข้าไปดูกันเองนะแต่ผมจะทิ้งลิงก์เข้ามาให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะเป็นลิงก์ map นะครับสำหรับวันนี้พี่โคตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคเติง ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox Gift Card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย